สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับพี่แดง พี่แดงครับ แกมีความฝันที่ว่า จำได้ไหมครับว่าพี่แดงแกฝันว่าแกเห็นศพ ขึ้นอืดแล้วก็หนอน เต็มศพเลยครับอยู่บนรถคันหนึ่ง ซึ่งทะเบียนรถ คันนั้นครับ เป็นเลข สามแปด นั่นแหละครับที่ไปที่มาของพี่แดงแกซื้อแกก็ไปตัดเล่นครับแกถูก ไม่เยอะหรอกครับแกถูกแค่เล็กน้อยคือเลขสามแปด วันนี้ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ด พี่แดงรอบฝัน ลักษณะ เหมือนกันกับหนอนขึ้นรถเลย หรือว่าเลขมันจะมาเหมือนกัน อ่า <coughs> จำได้ไหมครับว่า พี่แดงครับแกฝันว่าหนอนขึ้นรถ ศพก็เป็นศูนย์ ศูนย์สี่สี่ที่ว่าเลขออกศูนย์สี่สี่ครับงวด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 ที่ผ่านมาแม่นบอกครับ งวดนี้ เล่ากับฝันว่าหนอนขึ้นรถอีกแล้วครับ หรือว่างวดที่จะถึงเนี่ยมันจะติดศูนย์อีกหรือเปล่า ลองพิจารณาครับหนึ่งธันวาคมหกเจ็ด แต่ว่ารถที่ว่าพี่แดงครับแกฝัน มันเป็นทะเบียนรถ สามตัว ตรงๆเลยครับ มันไม่ต้องไปตัดเล่นมันอาจจะเป็นเลขสามตัวก็ได้ รถที่พี่แดงครับแกฝัน มันเป็นรถกระบะคันเก่าๆครับคันหนึ่งที่ว่าจอดลักษณะเหมือนกับจอดอยู่ในตลาด ที่ว่าเวลาเขาจะเอาขยะครับ ไปทิ้ง แบบนั้นครับรถเก่าๆเลย พี่แดงครับ แกขายของเนาะแก มีร้านแล้วก็เช่าร้านครับขายของ บางวันครับแกก็จะเอาขยะทิ้งอยู่หน้าร้านเดี๋ยวก็จะมีรถครับมารับ ถ้าหากว่าวันไหนดึก มากๆพี่แดงก็ต้องเอาขยะครับไปทิ้งเองอยู่ที่ ลานลานขยะ ในความฝันเนี่ย พี่แดงเราฝันว่าพี่เนี่ย เข็นรถ เข็นรถ เพื่อที่จะเอาขยะไปทิ้งอยู่ที่ลานลานทิ้งขยะ ประมาณช่วงเวลาประมาณตีสองถึงตีสาม แล้วก็เข็นไปคนเดียว เดินไปคนเดียว ไม่มีใครสักคนในความฝัน อากาศเย็นๆหนาวๆ แก บอกว่า ระยะทางจากร้านถึงลานขยะเนี่ย ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยเมตร ไกลมากเพราะมันเป็นตลาดใหญ่ แกก็ เดินไปครับแล้วก็เอาขยะไปทิ้ง ช่วงที่ว่าแกเอาขยะไปทิ้งครับ แกทิ้งเสร็จ แล้วแกก็ หันหลังกลับ เดินยังไม่ถึงสิบเก้า แกหันหลังกลับแกเห็นรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ แกเอาขยะทิ้งครับเดินหันหลังไปไม่ถึงสิบเก้าแล้วรถกระบะคันเก่าๆไม่รู้มันมาจากไหนมาจอดอยู่ตรงที่ว่าเขาเก็บขยะ แล้วมันเป็นรถคันเก่าๆครับ พี่แดงน่ะคือแกเห็นชัดมากๆเพราะว่า ไม่ถึงสิบเก้า ระยะทาง แกมองเห็นชัดเจนมาเลยเป็นรถคันกระบะเก่าๆ แต่ทะเบียนรถเนี่ย แกเห็นเลขสามตัวครับเต็มๆเลย คือรถ กระบะจอดอยู่ กึ่งกลางพี่แดงครับแกยืนอยู่กึ่งกลาง แกเห็นรถชัดเจนมาก แล้วไม่เห็นใครสักคนครับ ไม่เห็นใครสักคน เขาเอาเศษผักครับเศษผักเก่าๆเศษอาหารเก่าครับขึ้นรถกระบะคันนั้น มีแต่ของเน่าครับเต็มหมดเลย ถ้าหากว่าคนเคยไปตลาดยามดึกครับ จะรู้ว่าเขาเอาเศษผักมาทิ้งเศษอาหารมาทิ้งเศษเนื้อเศษอะไรเก่าๆของเน่าครับเอามาทิ้งเพื่อที่จะให้ รถขยะครับมาเก็บ แบบนั้นเลยครับในความฝันพี่แดงครับแกเห็นแกยืนดูครับ รถคันนั้น มีทั้งผักเน่า เป็ดปลาไส้ ไส้ไก่ไส้เป็ดอะไรคือเน่าทั้งหมดเลยอยู่บนท้ายกระบะรถ เต็มเลยครับแต่ว่ารถคันนั้นคือเป็นรถกระบะตอนเดียวครับเก่าๆแล้วก็หนอนเต็มเลย พี่แดงครับแกมองเห็นชัดมาก แกรู้สึกว่าแกผะอืดผะอมแกจะอ้วก แกก็เลย ก้มลง เพื่อที่จะอ้วก แล้วแกก็เดินอ้อมไปครับแกเห็น ป้ายทะเบียนรถ ป้ายทะเบียนรถคันที่ว่าหนอนขึ้นรถน่ะ แกเห็นรถรถอยู่ท้ายๆครับท้ายกระบะนะคือเลขสี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งครับนี่คือตัวเลขที่ว่า แกเห็น แล้วแกก็ทนไม่ไหวครับแกจะเปิดอมแล้วแกจะอ้วกอีกแกก็เดินวนมาอีกครับมาด้านหน้า หนอนยุยี่ยุครับเต็มรถเลย แต่ทะเบียนรถด้านหน้าครับมันคนละทะเบียนกับด้านหลัง เลขที่ว่าพี่แดงครับแกเห็นคือเลขแปดเก้าสาม ด้านท้ายคือสี่เจ็ดหนึ่งด้านหน้าคือแปดเก้าสามนี่คือทะเบียนรถ สรุปว่า พี่แดงครับ แกจะอ้วกแต่แกอ้วกไม่ออกน้ำตาครับแกเหมือนเหมือนเหมือนมันจะไหล สุดท้ายครับแกก็ต้องเดินผะอืดผะอมครับเดินมาเรื่อยจนมาถึงร้าน นี่คือความฝันของพี่แดง เท่านี้ครับ ฝันว่าหนอนขึ้นรถเต็มรถเลย เป็นรถเก่าๆแต่ไม่เห็นใครสักคนมันก็แปลกตรงที่ว่าแกเอาขยะไปทิ้งเดินหันหลังยังไม่ถึงแค่สิบเก้าแกหันกลับมา รถเก่าๆคันนึงครับแล้วก็มีกองขยะ อยู่บนท้ายรถ เต็มแล้วก็มีหนอนเยอะแยะเยอะแยะเต็มรถเลย เลขท้าย คือสี่เจ็ดหนึ่งเลขหน้าคือแปดเก้าสาม ลองดูครับลองพิจารณาครับเผื่อตัวเลขอาจจะมา งวดก่อนครับที่ว่าแกฝันว่าเห็นศพอยู่บนรถหนอนขึ้นเต็มเลยมันมีเลขสามแปด นะครับคือที่ไปที่มาที่ว่าแกถูกเลขสามแปดท้าย งวดนี้ครับก็ขอให้เลขมันเข้าตรงๆนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเลขใดเลขหนึ่งก็ขอให้มันออกครับหนึ่งธันวาคมหกเจ็ด คือ มันเป็นเพียงแค่แนวทางครับไม่รู้ได้ ว่าเลขมันสิมาตัวใด บ่ฮู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับเนาะส่วนตัวผมนะ ผม ซื้อเลขครับ บางงวดผมหมด หมดหมดเยอะนะครับหมดเยอะเหมือนกัน หมดโดยที่ว่าไม่ถูกก็มี คือต่างคนต่างเอาความฝันมาเล่า ผมก็จะซื้อไว้ ผมก็จะซื้อไว้ ซื้อทุกคนแล้วมันไม่ออกบางทีมันก็เจ็บเหมือนกันครับมันเจ็บมันช็อตนะนะหมดหลายแต่ก็ไม่ถูก นั่นแหละครับ บางคนบอกนี่ปั๊บสองเลขสามเลขผมก็จดไว้แล้วก็ผมก็ไปซื้อตาม มันก็บออกผมก็ไม่ถูกเหมือนกัน คนที่ว่าหมดเยอะ ผมเนี่ยครับหมดเยอะเหมือนกันเพราะว่า สมมติว่าแต่คนทักมา ยี่สิบคน สองสามหาง หมดเยอะเหมือนกันนะครับสมมติว่าตัวละร้อยตัวละห้าร้อยอย่างเสีย งวดนึงก็นึงครับหมดสี่ห้าหมื่น ก็มี นั่นแหละครับแต่ละงวด ลองพิจารณาบ้างครับผม วันนี้พี่แดงแกก็ เดี๋ยวเอาของมงคลกับผมไปอีกรอบนึงแกก็เสียดายเนาะแกก็เป็นคนค้าขายเหมือนกันครับแกก็ไปเล่าให้หลายๆคนฟังเหมือนกันว่าแกก็ได้อย่างนั้นได้อย่างนี้ก็อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้ครับแต่แกก็ ไป present ให้ผมผอมเลย ก็ได้จำนวนหนึ่งเหมือนกันแกก็มาสั่งจองกับผมไว้เหมือนกัน แกก็จะไปรับ สิ้นเดือนนี้เหมือนกันครับผมผมก็ต้องกราบขอบคุณพี่แดงหลายๆครับเนาะพี่แดงกับผม หูจักกันเพราะว่าแม่ฮันนี่นั่นแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับเราไม่ต้องเชื่อครับ แค่เราสักครั้งหนึ่งเราอาจจะได้สัมผัสด้วยตัวเองนะครับเนาะอาจจะเป็นแค่เรื่องเรื่องบังเอิญก็ได้ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เจอปาฏิหาริย์ในสิ่งที่เราอยากเจอนะครับเนาะบางคนอาจจะเจอปาฏิหาริย์ในในคนละแบบ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เจอปาฏิหาริย์ในแบบที่ตัวเองอยากเจอขอให้ทุกคน โชคดีทุกท่านครับผม